แกะกล่อง วิ เขามีอันนี้แถมมาให้ด้วยเขาให้มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ จะกินหอมเหมือนวานิลา
กินได้ไหม
กินไม่ได้ ถ้ากินก็ตายเลย
อะไรครับเนี่ย
แม่ค้ารู้พ่อแม่ค้าเป็นหมอดูเฮ้เหรอเล่น ไม่หากันน้อยเลยนะ สวัสดีค่ะพบกับช่องวันใหม่แฟมิลี่นะคะวันนี้จะมาเล่น แป้งโดกัน นี่โชว์กล่องก่อนเลย จะมาแกะกล่องกันนะคะท่านผู้ชม เราแกะผิดทางวะไม่เป็นไรช่างเถอะ นี่ทุกคนมีสี ฟ้า แดง เหลือง น้ำตาล แดงเหลืองน้ำตาล กล่องใหญ่มันเป็นอุปกรณ์ในการเล่น ลูกแกะกล่อง วิ เขามีอันนี้แถมมาให้ด้วยเขาให้มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เขามีแป้งโด
แถมมาให้ด้วยเผื่อของเราไม่พอโอเคเอากล่องมาเอาของเล่นไว้ข้างล่างก่อนอย่างนี้เราก็จะมาเล่นกัน เราจะเปิดแต่ทีละสีก่อนนะเปิดได้มาเปิดอันนี้ก่อนเป็นสีน้ำเงิน
สีอะไรอ่ะ
น้ำเงิน
มันจะเปื้อนมือไหมอ่ะ
ไม่เปิดเลย จะกินหอมเหมือนวานิลา
กินได้ไหม
กินไม่ได้ ถ้ากินก็ตายเลย วิกลิ่นหอมมาก เหม็นอยู่นะหอมหรือเหม็นวะ งง มาเราจะมาเริ่มทำให้กินกันนะคะ วิทุกคน ดูสิ นี่เหมือนวานิลา จมูกเราไม่ดีเองแหละ ใส่ลงไป มันจะเพียงพอไหมเอาเก็บก่อน
มันเป็นเหมือนดินน้ำมันไหม
ไม่มันไม่เหมือนกันนะมันนี้มันจะเหนียวกว่านี้ เนี่ยไม่ติดมือเลย เล่นเสร็จแล้วต้องล้างมือด้วยนะ ห้ามจับอะไรกินโดยไม่ได้ล้างมือ มา มันจะออกไหม
ออกไหม
พร้อม
ออกไหม อะไรครับเนี่ย
หุยออก
ออกเหมือนขี้มูกเลยอ่ะ
หุยหนูไม่มีแรงเลย
เฮ้ยสปาเกตตี้อย่างเหมือนอ่ะ ทำไมต้องสั่นเนี่ย
มัน คือเส้นสปาเกตตี้ยาวมาก เอ้ามันตัดไปพอดีเลยอ่ะ
เอ้ามันพอดีเลยเหรอ แล้วมันติดกันงั้นนะมันออกมาเป็นเส้นๆได้ไหม
เอาขาด เส้นขาดแล้วก็ทำแบบยุ่งๆอย่างนี้ไง ทำยุ่งๆสวย มีอยู่ไหม มันติดอ่ะหนูเอาออกแล้ว มันยังติดอยู่ เอาอีกเส้นต้องเยอะๆลูกค้าชอบกินเส้นเยอะ แม่ค้ารู้พ่อแม่ค้าเป็นหมอดูเฮ้เหรอเล่น ไม่หากันน้อยเลยนะ ไม่หากันน้อยเลย
อะไรครับเนี่ย
นี่มันติดอันนี้มันติดนิ้วหนูอ่ะอันนี้มันไม่ติด
ไม่เหมือนกันเหรอแป้งแต่ละตัว
ออกมาเป็นสลักเลยสลัก
เอาเราก็ทำผักก่อนดิ ทำ
นี่ได้แล้วเส้นนะคะก็จะเก็บไว้ก่อน ทำอะไรต่อผักนี่เขาหั่นอันนี้ น้ำตาลเราใช้อันนี้แทน
นี่ไงเอาอะไรมาบดไง
เนี่ย เนี่ย
เออรู้ว่าขาตั้งกล้องฉันมาบด
ขาตั้งกล้องนะคะ
อุ้ยบดดีด้วย
นี่ไม่เปื้อนเลย
อืม ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่บ้านไม่มีเอาอะไรเอาสากของแม่
แต่อาจจะโดนแม่ด่าไม่ต้องว่าแล้ว
ไม่ต้องบอกแม่ไง
ไม่ต้องบอกแม่
เธอทำบ่อยใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ แม่ยังไม่เห็นคลิปนี้เลย
ทำไม
พี่วินพูดมั่วเฮ้ยมันออกมา
อะไร
เป็น
เป็นรูปอะไรโชว์ด้วยดิ
รูปอย่างนี้
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นพวกหมูทรงหมูสับ
อ๋อเป็นเนื้อ
กลัวมันติดกันเป็นชิ้นอ่ะ
เป็นเนื้อว่างั้น
มันไม่สวยไม่เอานะ ผักไม่มีนะทุกคนต้องเอาเป็น
ผักอะไรอ่ะ
ตกอีกแล้วเฮ้ยแค่ไหน เป็นมาเขือเทศ
ฮะ
มาเขือเทศ
ผักอะไรนะ
มาเขือเทศ พอยังเนี่ยพูดจะเหนื่อยแล้ว
อย่างวะ
มะเขือเทศ
อ๋อ
ก็พูดมะเขือเทศ
โทเมโต้
อะไรวะ
ใช่ไหมวะ
ใช่จะไม่ใช่อะไรมะเขือเทศ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมจำไม่ได้จานมันเล็กอะทำไง
มันทำเยอะไงขาดทุนหมดนะ
ไม่เป็นไรแค่พอแต่ลูกค้าอิ่ม ไม่มีที่ให้ใส่วะ
ไหนยกดูสิได้อะไรบ้าง
ยังไม่หมดนะ นี่มีของหวานสตรอเบอรี่ด้วยนะอันนี้จะใส่จานนี้
ไหนสตรอเบอรี่
นี่สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะ
อ๋อ
วางไว้ก่อนสตรอเบอรี่แม่ค้าให้2ลูกเลย เพราะว่ามันจะเน่าแล้วแม่ค้าก็ไม่ให้ เฮ้ยน่ารักมาก
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะช่วยหน่อยดิ
มันคือช็อกโกแลต อันนี้
ช็อกโกแลตนมเหรอ
ช็อกโกแลตวานิลาค่ะ
อืม
ใส่สตรอเบอรี่ลงไปเราต้องราดซอสด้วยนะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้จะเอาอันนั้นมา คือเห็นไหมช็อกโกแลตเคลือบวานิลา
ยังไงอ่ะ
อย่างนี้เราดู
รูปอะไรอ่ะ
เคลือบไปแล้ว ขอด
อ๋อ
ู นี่เอาช็อกโกแลตเคลือบ กดลงไป ได้แล้วมันไม่สวยอ่ะอันนี้แกะออกไม่ได้อีก มันเดินไม่ได้สวยช็อกโกแลตวางสวยๆ ตั้งสวยๆ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สปาเกตตี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วของหวานต้องต่อด้วยของคาวต้องมีช็อกโกแลต
ไหนยกมาโชว์หน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่สปาเกตตี้ ว้าวโกหก
ไหนยกมาดิ
นี่
หืมสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
นั่นน่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ
ซอส
อืม ซอสอะไรสีนี่
ซอสวานิลาอันนี้เอาเป็นแบบประดับตกแต่ง นี่นะ น่ากินมาก ทำอะไรอีกดิ
ไหนน่ากินแค่ไหน
ดูสิ
นี่คืออะไร
จะตก อ๋อต้องทำอีกนิดนึงต้องเอาเป็นสีฟ้า
ไหนนี่คืออะไร
ช็อกโกแลต
อันนี้นะ
สปาเกตตี้ นี่ก็จะวางอยู่กึ่งกลางเลย เสร็จแล้วสองอันนี้ โอ้ มะเขือเทศตก เสร็จแล้วต้องทำน้ำกันต่อ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ดีกว่ามาวางข้างบน
นี่อะไรสตรอเบอรี่เหรอ
ไอสตรอเบอรี่แบบนี้ แบบมันเหมือนวิปครีมอ่ะ
นี่ไง สตรอเบอรี่กลายพันธุ์
โอ๊ย ป้า
<laughs>
นี่สตรอเบอรี่อยู่ข้างบนเยอะมาก
แป้งโดกับดินน้ำมันมันต่างกันไหม
มันต่างดีมันจะเหม็นกว่า
ใช่ไหม
แล้วมันก็จะแข็งง่าย
นี่ อ๋อดินน้ำมันมันไม่ชอบความเย็นเนาะ
สมูทตี้เสร็จแล้ว กินได้เลยมา
ไหนโชว์ก่อนดิ
เฮ้ย อยู่นี่
อ๋ออยู่ไหนอะ
มากินกัน
แนะนำค่ะ
มะเขือเทศเก็บ
แนะนำค่ะมีเมนูอะไร
มี สปาเกตตี้
ช่วยยกถ้วยโชว์ค่ะ
สปาเกตตี้กินกำลังกินอยู่ค่ะ กับสตรอขนมสตรอเบอรี่กับ ไวท์วานิลา แล้วก็สมูทตี้น้ำ กินกันเยอะๆแล้วเก็บก่อนเนี่ยเล่นแล้วก็ต้องเก็บโอ๊ย เหนื่อย ก่อน เราต้องไปล้างมือกัน
โอเค
บ๊ายบาย
เล่นเสร็จ
ต้องรู้จักเก็บด้วยนะนี่
รู้จักเก็บรู้จักล้าง
เสร็จแล้วนี่เอาหนูขี้เกียจเก็บหนูไม่อยากทิ้งกล่อง
โอเคบ๊ายบายไปละ
บ๊ายบาย
ปิดกล้องหน่อย
ว้าว ถูกต้อง ดูคลิปจบอย่าลืมกดติดตามวันใหม่แฟมิลี่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์
กด
กด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ด้วยนะคะ